อ๋อสวัสดีท่านผู้ชมครับ รับชมกันอีกคลิปนะครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับผมก็ วันนี้ครับ จารย์อ๊อดบอกว่าช่างวินครับ ช่างวิน จาก สิเอ่อจาก จังหวัดสุรินทร์ครับ มาตั้งปั๊มให้ใหม่นะครับ ตั้ง pressure ให้ใหม่นะครับ ไม่มีเสียงหอนเลยครับทีนี้ ส่งผิวๆดีอยู่ป่ะเนี่ย ในทีมงานเสียโบ๊ทครับ เบโก้ เอส เค ร้อย โอ้โห เอาลองดู ก็ส่งผิวแท้ป่ะเนี่ย นี่เท่าแก่ ใช้สร้างเพิ่นเดียวเนี่ย ใช้สร้างมันมาจากคน สองคนบ่โอเคไงมาใส่เลย ของรอยยี่ของรอยยี่มาใส่เลย
เอาร้อยยี่ว่าละ เนี่ย
เอารุ่นของมากันกล้วยเลี้ยงมาใส่
ว่า
ฮะ
บ่บ่บ่กล้า
<laughs> เออ ปั๊มมันแห้งดีอยู่นี่ เว้ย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  เฮ้ยยังมา โอ้ยมาเบิ่งคนเลยมา เราเดินทางนั้นแห้ง อ๋อ ทีมงาน จารย์อ๊อดลองงัดดูครับงัดดูครับงัดดู หัวตะล่องเนี่ยวะ อ๋อ ตั้งแล้วหัวตะล่องเนี่ยละที เขายังน้อย ยังลายอยู่ ยังเครื่องมันยังเหลือแน่อยู่ นี่ช่างวิน วินเทอร์โบ <laughs> มันวินดีเซลด้วย
โอ้ยเล็บตีนแดงก็ เล็บไม่เล่าไม่เนี่ย
หืม เล็บบ่หงดอกแม่ <laughs> มันถอนได้มูนี่ ตั้งเขาอีกได้อยู่นี่
อยากเหลืออยู่
เหลือแน่อยู่นี่ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด <laughs>
ช่างมาไกลช่างมาไกล
ดีขึ้นดีขึ้น แล้วจะขั้นเสีย ฮะ หกขั้น โอเคเลยโอเคเลย เสียงหอนนี่ก็มีหลายอาการนะครับอาจจะเกิด น้ำมัน เสียงการรีดน้ำมันของปั๊มนะครับ สปูลครับบางตัวก็สปูลครับที่ดังที่แพ control ก็มี ดังที่ปั๊มก็มีครับ ไป เตี้ยวเตี้ยวเตี้ยว วันแรกที่ผมมานะครับ มาหาจารย์อ๊อดนะครับ ที่ผมมาถ่ายคลิปวันแรก โหลดหนักมากครับคันนี้ พอมา ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง โหลดหนักมากครับตอนนั้น ก็มาตั้งใหม่ครับตั้งรอบแรกครับจารย์อ๊อดก็ดีขึ้นนะครับ ก็มา จารย์อ๊อดก็มาตั้งอีกนะครับ ก็ดีขึ้นโดยลำดับนะครับมาถึงวันนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่าทำงานได้โอเค ไม่โหลดไม่นั่นแหละครับแต่ก็ยังมีเสียงหอนอยู่ น่าจะเกิดจากปั๊มนะครับ รั่วภายใน
ไงพอใจอ่ะโอเคแล้ว เดี๋ยวดับเครื่องก็ใส่นี่ให้แรงแล้วดับเครื่อง
นี่ครับช่างวิน
แล้วใส่ของรอด
มาจากสุรินทร์ครับ นี่อันนี้ช่างออด
เจ้าสามหกบ่
อ๋อ นี่ช่างออดครับนั้นช่างวินครับ
ช่างอ๊อดแก้วหลวม เบอร์ <coughs> เบอร์อะไร
พอใจยังจานออดพอใจยังพอใจไป
จวดแล้ว
ฮะ
จวดแล้ว
พอใจแล้ว โอ้ ช่างวินเทอร์โบครับจากสุรินทร์ <laughs> แรงดันปั๊มเป็นไงครับ สร้าง ตัวนี้ โอเคอยุ่นไหมครับ
แรงดันปรับได้แล้วครับ
อ๋อ
ปรับได้
แรงดันถือว่าแรงดียุ่นไหมครับ
แรงดีครับ
อืม
ปรับเข้าระบบหมดแล้ว
ครับ เฮ็ดเฮ็ดรุ่นใดเนี่ยครับ สร้างเฮ็ดเฮ็ดทุกรุ่นปะ
ก็ ส่วนมากจะส่วนมากจะพวกเนี้ยบ่อย <laughs> มักทีมักทู
เฮ็ดโกเบปะ
แต่รุ่นอื่นก็ทำแต่มันจะยากกว่าพวกนี้หน่อย
อ๋อ อืม
ใช้เวลานิดหนึ่ง
ครับสร้างมาจากโคราชบ่
ใครผมอ่ะ
ฟังจากสำเนียง
จริงๆผมอยู่โคราช
โอ
แล้วได้เมียอ้ยู่นี่
มาได้เมียอยู่ไส
อยู่กาบเชิง
ได้กิ๊กอยู่ไสครับ
กิ๊กเยอะอยู่ <laughs> กิ๊กไม่มีดอ้
<laughs> โอ
ก
ย
ก็เลยมาเปิดอู่อยู่นี่นะ
อ๋อเปิดอยู่ไสครับเนี่ย
อยู่นั่นแหละ
กาบเชิงบ่
กาบเชิง
อ๋อครับครับ ฮิตาชิเฮ็ดเป็นบ่ฮิตาชิ
ทำได้แต่ผมยากอยู่
อ๋อครับครับ เอาถนัดไผถนัดมันครับ
ครับธนาคารธนาคาร
สร้างกะ หมูแคทกับ เฮ็ดแคทอย่างเดียวก็มี <laughs>
อันนั้นเด้อ เก็บมอเตอร์ไซค์
อืม
สร้างหน่อย
ตายแล้วผมมาใช่จังว่า
เอามาแล้วเฮียมาแล้วเฮียมาแล้วปิ๊บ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 
โอเคมาให้
<laughs> กุ๊กเอาวะ
กูเวลาหาโฮมกูละอันนี้ขี้ฝุ่นมากินไม่ได้
วันนี้มาคนเดียวครับ
กระด้ารถ
บ่ได้พาผู้สาวมานำครับมื้อนี้
มาทางพี่
ซุปเปอร์ยาวครับ โอ้มันขนาดจานออดได้รถไหมวะนี่ พิวเลยครับบัดนี้ว่าแกว่า ช่างวินครับเอา เกจมาจับนะครับ เกจวัดแรงดันน้ำมันนะครับมา จับแรงดัน ปั๊มนะครับแกบอกว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยวว่าที่เสียงหอนนี่มันอาจจะเป็นเพราะ เนี่ย เวลาที่สตาร์ทเครื่องขึ้นใหม่ไม่ไม่มีเสียงครับ เวลาที่ร้อนแล้วมีเสียง มีเสียงหอนครับ นั่นหมายความว่า แสดงว่าเวลาที่ร้อนนะครับน้ำมัน น้ำมันจะเหลวนะครับมันจะ ละเอียดมันจะ ลีกลอดครับ นั่นคือเสียงของน้ำมันลีกครับเขาเรียกว่าลีกเนาะ ภาษาสร้างคนเดียวมันลีกครับ มันลีกจากรอยรั่วรอยมีลายมีอะไรครับมี หัวภายในแหละครับ ในปั๊มแหละ เสียงซีด แต่ก็โอเคกว่าเดิมเยอะครับ รู้สึกว่าพลิ้วกว่าเดิมนะครับ ไม่หอนครับ ไปไซก็ได้ครับแต่มาที่ครับจานออด มาร์คทูมาร์คทรี ยอดไปเลย